พักงานกับบ่ใส่จักสิโอ้ยสุดเลย
สีหลอดยากอยู่หรอกคนว่าอ้ายมัน แปดโตกับแปดพันเลยเนี่ย โอ้ยจังหวะนี่เป็นบุญอยู่นี่ฟ้าหลอดหลอด
เอาเนาะ
หมูหลังเอ็นนี่เป็นหมูหลังอ่าน
เออหมูลังเอียน แต่ว่าคันอัน อันม้วนอัน อันป้าเทศอันบอกว่าไอ้ซ้ำนี่บ่ปีนออกมาดิ ประโยชน์ประโยชน์
นี่ตาก็จะไม่โอ้มันเสียอยู่ว่าหน่อยๆนึงดินบ่หลายเด่นจกลงไปข้าวเดียวกันจกเป็นหลุมเขาเอาอยู่แล้ว จกเป็นหลุมเดี๋ยวเรื่องนี้
อันนี้อันนี้ขาเอียน
เออกายเอียน
อืม
ปันเอียนเนี่ยเอียนสมความยัง
เรียบร้อย
ฮะ
อยู่ในถังสีสีฟ้า
เออโอเค
อืม
จักโลจักโล
สองกิโล
เออโอเคโอเค
อืม อืม
เออ
น้ำมันหอยน้ำมันหอย อืมของแท้แซ่บเลยจังได้ก็แซ่บ
นี่มาคมครัวแม่ไปกินสมพักเสียนปะนั่น ว้าว ว้าว
อือ
ของหวานที่เมาได้
เอียงก็
นิสัย
แบบว้าวว้าว ว้าวกันเลยเอาเสียลูกผู้หญิงเอาลูกผู้หญิง
ขอโทษไปมึงพอดีไอ้ที่
ไม่ให้ไฟบ่
ไม่ขอโทษนะเจ้า
ช่วงนี้ละ เขาแข่งเล่นมันเป็นงาน นิดหน่อย
เดี๋ยวมือกีฬาเดี๋ยว
ว่า
เขาเอิ้นนี่
บอสองเรื่องมือกีฬายังไป
กีฬาคุ้มหัวเนี่ยว่าไอ้ที่
เมื่อกี้เราเอาตัวมา
เออเออ มันจะมีแบบ
หน่อยมา
เอง
มักเองเนี่ย
ชื่อชื่อเขามาอย่าง
มักเอง มีอันนี้อยากมีอันนั้นอยากกินอันนี้มีอันนี้อยากกินอันนั้น จักบาทได้อาทิตย์จักบาทครับ แม่
โทษปากกาโทษปากกาโทษปากกาแซ่บเอ๊ะ
มีอันนั้นอยากกินอันนี้
ตัวอาปาก
เอา
ร่วม
เอาเนี่ย
ไอ้มวนหางเลยผมเลย
เออ
ไอ้มาอยู่มันส่งมันแล้ว
พวกนี้เหรอน้ำเลี้ยงกระไดมานี่กระไดมา
นั่นกันพูดเหมือนน่ะเก็บไปเรา
เออล่าง
เหลือเหลือขั้นหนึ่งอยู่นี่ ไอ้เขาล่างอยู่นี่เหรอ
งาน
เอาโทษนี่กูโทษนี่กันเองของมัน
เมื่อถึงเมื่อถึง
สามพัน
บ่แม่น
สามพันหากูยังมาเพียง
บ่บัญชีได้อยู่
ทงนะ
คนกำลังสิข้อละเด้ทีมัน
เพลงนี้บ่เพลงนี้ซื้อวางได้ก็
มาสางธง เฮ้ยเงี้ยหัว
โอ้ยเพลงมา
ไอ้มาสางธง
ไอ้มา มาไอ้มาส่งทาง
เออโว้ยมาทงทาง
ตายเหี่ยวหยอดได้เหมือน
นึกว่า
เงียวหยอด
เหี่ยวหยอดเลย
นึกว่า นึกว่ามาสางธง
มันหมอแล้วเหี่ยวหยอดก่อน
ให้จำไอ้ในน้ำผู้มาสางทาง
เดี๋ยวซบไหลซะก่อน
เนอะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกี่ลองมาเบิ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งรถตอน
ต้น นี่อะไรของมึงวะ
คนหอมนี่เสียๆเหรอ
วันนี้
เมื่อสันมันดีเนี่ย
มือสามวันดีได้
วันดีแบบไหนอ๋อวันดีแบบไหนอ๋อ
วันมงคลตัว
เป็นภาษาคนเนี่ย
เป็นพ่อเฒ่าก็
เออ
อ่านี่นี่นี่
เฮ้ย
เป็นภาษาคน
เฮ้ยนี่เพื่อนกูเพื่อนกูเป็นพ่อเฒ่าคนแล้วมัน
นี่ วันนี้เพิ่นเป็นภาษาคนเนี่ยมือสามวันดีเพิ่นเป็น
เพื่อนเพื่อน
นี่นี่
ภาษาคน
นี่ดอง
เนี่ยนี่ลองลอง
ทำไปเลย
โอ้ย
ไปไปแล้วพอดีมันขี้พันไปเลยเนี่ย บ่ได้เด้ บ่ได้เด้ปีไก่เขาได้ที่สามเด้ปีนี้เขาต้องได้ที่หนึ่ง
หกหมูเนาะ
แม่นเขาต้องเอาที่หนึ่งให้ได้
หมายหมายถึง
แข็งเฮีย
เออ
แข่งเฮียนี่เขาต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ปีนี้ จะเบิ่งที่ล่ะบัด
กินแล้วกูกินไปแล้ว
โอ้ยข้านี่เรียนดีเลยว่ะ